เอาละครับ อันนี้ก็มา test สนามจริงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ก็วันนี้อยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับ ผมเอา แปดห้า เนี่ยนะครับติดกับ อาร์ ห้า นะครับ แล้วก็ผ่านอะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาถ่ายกันว่าเป็นยังไงนะครับ นางแบบของเราก็คือแฟนผมนี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีทั้งถ่ายวิว แล้วก็มีถ่ายบุคคลให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว test วิดีโอให้ด้วยนะว่าวิดีโอเนี่ย auto focus เนี่ยนะครับเข้าออกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นโรงรถเนาะซึ่งรูปที่ผมจะเอาจะเอาลงเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปที่ไม่ผ่านการ process นะครับถ่าย JPEG ธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้เลยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทุกท่านจะได้ดูด้วยว่าไฟล์ดิบมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ไม่มีแดดเลยนะครับเป็นช่วงฟ้าที่แบบว่าเมฆเยอะนะครับถ่ายออกมาเนี่ยผมชอบเมฆแบบนี้นะมันสวยดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปถ่ายกันเลยครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายรูปกันก่อนเลยนะครับก็ แปดห้า นะครับผมติดอะแดปเตอร์แล้วก็ติด อาร์ ห้า เนาะว่าเป็นยังไงนะครับก็โหมดที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นโหมด manual นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันที่ค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด กันเลยนะครับว่าค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ยความคมมันจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายแนวนอนก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เห็นนะคุณภาพของรูปภาพนะครับผมเดี๋ยวมองกล้องนะหนึ่ง สอง สาม โอเคแล้วก็มองกล้องหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคก็จากรูปภาพเนี่ยที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด บนกล้อง อาร์ ห้า เนี่ยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมก็คมชัดนะอันนี้คือผมเปิด eye tracking ด้วยนะครับผมก็คือโฟกัสตาเนาะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นโฟกัสใบหน้าดูว่ามันยังคมอยู่หรือเปล่าในค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น face detection นะครับค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด มองกล้องหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เดี๋ยวแนวตั้งนะฮะ โอเค กดหน้าลงนิดนึงหนึ่ง สอง สามโอเคนะก็รูปที่ได้ก็ตาข้างขวาเนี่ยจะชัดนะแต่ว่าข้างซ้ายนี่ก็จะเริ่มเบลอไปแล้วนะครับอันนี้ก็คืออย่างตอบคำถามที่น้องถามเลยนะว่าระหว่าง Face Detection กับ Eye Detection เนี่ยมันมีผลประโยชน์ยังไงนะครับจริงๆมีน้องขอมาแต่ว่าเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้แต่ว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นพูดในในไปในตัวว่าเอ้ยถ้ามันมี Eye Auto Focus เนี่ยนะครับตามันก็จะชัดนะแต่ว่าเลนส์แปดห้าหรือเลนส์ห้าสิบนะครับที่เป็น อี เอฟ เนี่ยระยะที่หวังผลได้กะจะให้แบบคมชัดทั้งหน้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองจุดสอง สองจุดสอง สองจุดสาม ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายที่ เอฟ สองจุดสอง ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเปิดที่ Face Detection ด้วยไม่เปิด Eye นะครับ โอเคเดี๋ยวนางแบบยืนตรงหลังรถนี่แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมปรับค่า F เป็น สองจุดสอง นะ แล้วก็เดี๋ยวเราลด Speed Shutter ลงมานิดนึงนะครับโอเคจับจับข้างบนอะ แบบเมื่อกี้ดีละโอเคแล้วก็หนึ่ง สอง สาม อีกรูปหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคหนึ่งสองสาม โอเคนะครับ เดี๋ยวเช็คภาพดูนะฮะอ่าโอเคนะครับ ก็จากที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าเริ่มชัดทั้งใบหน้าแล้วนะครับในที่ เอฟ สองจุดสอง เนี่ยนะครับผมอันนี้คือเปิด Face Detection นะไม่ได้เปิด Eye Detection นะครับผมอันนี้คือในกรณีที่เราถ่ายบนกล้อง อาร์ ห้า นะครับผมถ้าเทียบกับว่ากล้อง Full Frame ที่เป็น ดี เอส แอล อาร์ อะไรเงี้ยที่มันไม่ได้มี Eye Tracking เนี่ยหรือ Eye Detection เนี่ยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองวิดีโอกันนะครับว่าวิดีโอ Auto Focus เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอจากเจ้าตัว แปดห้า หนึ่งจุดแปด นะครับอันนี้ก็ผมปิดการสั่นในตัวกล้องเลยนะจะได้ให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าใครที่จะเอาไปใช้กับ ดี เอส แอล อาร์ หรือว่า mirrorless ที่ไม่มีการสั่นในตัวกล้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือผมตั้งใจถือแบบถือนิ่งๆแล้วนะนะครับมันได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้คุณนายเนี่ยเดินมานะครับอันนี้พอติดกับ อาร์ ห้า แล้วมีการสั่นนะครับสังเกตว่าจะนิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ว่าโฟกัสเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับผมเดี๋ยวจะลองถอยหลังนะ นะครับผม สังเกตว่าจะติดหนึบเลยทีเดียวนะครับ อ่าโฟกัสก็จะติดหนึบทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าคุณติดกับกล้อง อาร์ ห้า หรือ อาร์ หก เนี่ยโฟกัสมันก็จะค่อนข้างหนึบนะครับผม เนี่ยแล้วดูความละลายหลังของมันนะครับที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มค่า F นะครับว่าถ้าเราเพิ่มค่า F ในระยะหวังผลอย่าง สองจุดห้า นะครับแล้วลด speed shutter นะครับความคมชัดจะประมาณไหน นะก็ประมาณนี้เลยที่ทุกท่านเห็นนะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดผมไปโฟกัสด้านหลัง แล้วโฟกัสด้านหน้า อ่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับใน ส่วนของโหมดวิดีโอนั่นเองนะครับ เอาละครับนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของเจ้าตัวเลนส์ อี เอฟ แปดห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับทุกท่านก็ลองดูคุณภาพนะครับทั้งภาพนิ่งแล้วก็ตัววิดีโอนะครับว่าชอบใจหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมสรุปไปนะครับว่ามันยังน่าใช้ไหมผมมองว่ายังน่าใช้อยู่นะครับแล้วก็ค่า F หวังผลของมันที่แบบว่าจะคมชัดทั้งใบหน้าเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ สองจุดสอง สองจุดห้า นะครับตัว อี เอฟ ห้าสิบ ก็จะเหมือนกันนะครับแต่ตัว แปดห้า เนี่ยมันจะได้ในเรื่องของระยะที่มันเป็น แปดห้า แล้วก็ค่า F ที่ หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันจะทำการเบลอหลังได้ดีกว่านั่นเองส่วนในหมวดของวิดีโอเนี่ยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยถ้าจะเอาไปใช้งานวิดีโอจริงจังเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ได้เพราะว่าตัวมอเตอร์นะครับโฟกัสของมันมันเป็นอัลตราโซนิกมันอาจจะดูวุ่นวายไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออเอาไปถ่ายแบบว่า เล่นๆนะครับไม่ได้รับงานอะไรจริงจังเนี่ยผมมองว่าถ่ายได้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าใครที่มีงบราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยครับแล้วก็ใครที่ใช้กล้อง mirrorless ตัวนี้ก็ยังใช้ได้นะครับผ่านอะแดปเตอร์ส่วนใครที่ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ไม่ว่าจะเป็น หก ดี สอง หก ดี หนึ่ง นะครับผมก็ลองให้ดูแล้วทั้ง Face Detection ก็ยังใช้งานได้นะครับส่วนใครจะซื้อไม่ซื้ออะไรยังไงแล้วแต่ตัวท่านนะครับผมก็เอาไปในเพียงนี้แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ